รู้สึกหมดไฟ ไร้เป้าหมาย ความรู้สึกหมดไฟ หรือที่เรียกว่า Burnout เป็นภาวะที่หลายคนอาจเคยประสบ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ความรู้สึกนี้มักมาพร้อมกับความเหนื่อยล้าทั้งทางกายและใจ ความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไร้ความหมาย หรือขาดเป้าหมายในชีวิต หลายคน เมื่อถึงจุดนี้จะรู้สึกว่าไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ บางครั้งก็รู้สึกติดอยู่ในวงจรเดิมๆ โดยไม่มีแรงจูงใจหรือพลังงานพอที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ แต่ความรู้สึกหมดไฟ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ หากเราเริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิด และพฤติกรรมบางอย่าง บทความนี้จะบรรยายถึงวิธีการแก้ไขเมื่อคุณรู้สึกหมดไฟและไร้เป้าหมายในชีวิต หนึ่ง หยุดพักและฟื้นฟูพลังใจ เมื่อรู้สึกหมดไฟ สิ่งแรกที่ควรทำคือการให้ตัวเองได้หยุดพักบ้าง หลายคนอาจคิดว่าการหยุดพักเป็นการเสียเวลา แต่ในความเป็นจริง การหยุดพักเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราฟื้นฟูพลังงานทั้งกายและใจ การที่เราเหนื่อยล้ามากเกินไป โดยไม่พักผ่อน อาจทำให้สมองของเราไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ และส่งผลให้เรารู้สึกท้อแท้ วิธีการฟื้นฟูสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเดินทางไปพักผ่อนในสถานที่ธรรมชาติ การทำกิจกรรมที่เราชอบ เช่น การอ่านหนังสือ การดูหนัง หรือแม้แต่การนอนหลับให้เพียงพอ สิ่งสำคัญคือให้เวลาในการดูแลตัวเองและฟื้นฟูพลังงาน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานอย่างหนักเป็นเวลาหลายเดือน ลองวางแผนวันหยุดสัก สองถึงสาม วัน เพื่อออกไปจากชีวิตประจำวัน ไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตกที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ ให้ตัวเองได้พักสมองและหายใจให้เต็มปอด นี่อาจเป็นก้าวแรกในการฟื้นฟูพลังใจของคุณ สอง ทบทวนชีวิตและหาสาเหตุที่แท้จริงของความรู้สึกหมดไฟ หลังจากได้พักผ่อนแล้ว ควรใช้เวลาในการทบทวนตัวเอง ว่าเหตุใดคุณถึงรู้สึกหมดไฟและไร้เป้าหมาย สาเหตุอาจมาจากหลายปัจจัย เช่น งานที่มากเกินไป ความคาดหวังที่สูงเกินจริง หรือการอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัด การทำงานในสิ่งที่เราไม่รักหรือไม่สนใจ อาจเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความรู้สึกนี้ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันคาดหวังอะไรจากตัวเองหรือจากสถานการณ์รอบข้าง การทบทวนชีวิตจะช่วยให้คุณเข้าใจถึงรากเหง้าของปัญหา และสามารถหาทางแก้ไขได้ตรงจุด ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักเรียนที่รู้สึกหมดไฟ ลองถามตัวเองว่า ฉันเรียนสาขานี้ เพราะความชอบของตัวเอง หรือเพราะแรงกดดันจากครอบครัว หากคุณพบว่าสาขาที่เรียนไม่ใช่สิ่งที่คุณสนใจ การปรับเปลี่ยนแผนการเรียนหรือทบทวนเส้นทางชีวิตอาจเป็นทางออก สาม เริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ และเป็นไปได้ เมื่อรู้สึกว่าชีวิตไร้เป้าหมาย สิ่งที่ควรทำคือการเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้จริง การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป หรือไม่ชัดเจน จะทำให้เรารู้สึกท้อแท้และไม่อยากเริ่มต้น ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การตื่นนอนให้ตรงเวลา การออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที หรือการอ่านหนังสือวันละบท การตั้งเป้าหมายที่เล็กและสามารถสำเร็จได้ จะช่วยสร้างความรู้สึกสำเร็จ และทำให้เรามีแรงจูงใจในการทำสิ่งอื่นๆต่อไป ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองเริ่มจากการตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะตื่นนอนเวลา หกโมงเช้าทุกวันในสัปดาห์นี้ เมื่อตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และสามารถทำได้สำเร็จ คุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น และมีกำลังใจในการทำเป้าหมายที่ใหญ่กว่า สี่ หาความสุขจากสิ่งเล็กๆในชีวิต การมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆในชีวิต เป็นวิธีที่ดีในการเติมพลังบวกให้กับตัวเอง บางครั้งเรามัวแต่จดจ่อกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือเป้าหมายระยะยาว จนลืมมองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัว การให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ เช่น การดื่มกาแฟยามเช้า การเดินเล่นในสวน หรือการพูดคุยกับคนที่เรารัก จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และไม่หมกมุ่นกับความรู้สึกไร้เป้าหมายมากจนเกินไป ตัวอย่างเช่น ลองใช้เวลาในตอนเย็นหลังเลิกงานไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน สัมผัสกับธรรมชาติ ฟังเสียงนกร้อง หรือดื่มกาแฟพร้อมอ่านหนังสือที่คุณชื่นชอบ การเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้ จะช่วยเติมพลังบวก และทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ห้า พูดคุย และขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การเก็บความรู้สึกหมดไฟไว้คนเดียว อาจทำให้ปัญหาดูใหญ่และหนักหนาสาหัสมากขึ้น การเปิดใจพูดคุยกับคนที่คุณไว้วางใจ เช่น เพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรือที่ปรึกษาทางจิตใจ จะช่วยให้คุณได้ระบายความรู้สึกและได้รับคำแนะนำที่ดี บางครั้งการพูดคุยกับคนอื่นจะทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ และทำให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว ตัวอย่างเช่น หากคุณรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถจัดการความรู้สึกหมดไฟได้ ลองนัดพบเพื่อนสนิทเพื่อพูดคุยถึงความรู้สึกของคุณ การพูดคุยอย่างจริงใจกับคนที่เข้าใจคุณ อาจทำให้คุณรู้สึกเบาใจและได้คำแนะนำที่มีประโยชน์ หก ลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ การทำสิ่งใหม่ๆ เป็นวิธีที่ดีในการปลุกพลัง สร้างสรรค์ และเปิดโอกาสให้เราได้ค้นพบสิ่งที่เราชอบหรือสนใจมากขึ้น การลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น การเข้าคอร์สเรียนใหม่ๆ การทำกิจกรรมอาสาสมัคร หรือแม้แต่การเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน จะทำให้เรามีโอกาสได้พบกับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่ช่วยให้เราเห็นคุณค่าในชีวิตอีกครั้ง ตัวอย่างเช่น หากคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวัน ลองสมัครคอร์สเรียนทำอาหาร หรือการวาดรูปที่คุณสนใจ การได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ จะช่วยเปิดมุมมองและสร้างพลังในการใช้ชีวิตต่อไป การรู้สึกหมดไฟและไร้เป้าหมายในชีวิต เป็นสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญ แต่ความรู้สึกนี้ไม่ใช่สิ่งที่คงอยู่ถาวร หากเราใช้เวลาในการทบทวนตนเอง หยุดพัก และปรับเปลี่ยนวิธีการคิดและการใช้ชีวิต เราจะสามารถก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไปได้ การตั้งเป้าหมายที่เล็ก และเป็นไปได้ การมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ และการหาความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง จะช่วยเติมพลัง และทำให้เรากลับมามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอีกครั้ง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ